พริกทอดกรอบพี่แบมก็เสร็จแล้วนะคะ ดูสิคะ เดี๋ยวพี่แบมจะกินให้ดูนะคะ อืม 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 กรอบอร่อยมากค่ะ อืม กินกับขนมจีนอร่อยมาก อืม กินกับส้มตำก๋วยเตี๋ยวแห้ง มาค่ะมาวันนี้พี่แบมจะพามาทำพริกทอดกรอบนะคะ เนื่องจากว่าในต่างแดนมันก็หากินพริกทอดกรอบยากลำบากซะเหลือเกิน หรือไม่ก็ซื้อเขากินก็แพง ดังนั้นพี่แบมจะพามาทำพริกทอดกรอบค่ะ อร่อยสูตรพี่แบมอร่อยมากค่ะ เนื่องจากว่าทำกินหลายครั้งแฟนก็ติดใจค่ะ เราก็จะมีวัตถุดิบเราก็จะมีแค่พริกแห้งค่ะ พี่แบมไม่มีพริกมาจากเมืองไทย พี่แบมก็ไปซื้อพริกที่ร้านแขกนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพริกที่พี่แบมเอามามันเม็ดเล็ก มันใช้กรรไกรตัดแล้วมันก็จะแตก มันกรอบมากก็เลยไปซื้อพริกที่ร้านแขก พอตัดเสร็จแล้วตัดตรงกลางเราก็จะมาเคาะเอาเม็ดออกนะคะ เห็นไหมคะ ตัดเสร็จแล้วก็จะเอาเม็ดออกให้หมด พอเสร็จแล้วเราก็จะนำไปล้างค่ะ ไปล้างแล้วก็ไปแช่น้ำไว้สักสองชั่วโมง เพื่อที่จะให้เขาคายความเผ็ดออกมานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมา อันนี้แช่ไว้สองชั่วโมงนะคะ พี่แบมก็จะมาล้างความเผ็ดของเขาออก สีแดงๆนี่น่าจะเผ็ดนะคะ พี่แบมเคยทำแล้วค่ะ ทำกินหลายรอบแล้ว ลองมาหลายรอบแล้ว ก็เลยคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ ก็เลยเอามาแชร์ให้ ทุกๆคนได้ทำตามนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างแดนหรืออยู่ต่างจังหวัดเนาะ ขอมีพริกกับงากับแป้งโกกิค่ะ แป้งทอดกรอบโกกิ แค่นั้นก็ มีพริกทอดกรอบกินกรอบๆค่ะ กินกับส้มตำนี่ค่ะ เอามาล้างน้ำเสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่น้ำพอกะเอานะคะ พอปริมาณ ไม่ได้ตวงให้นะคะ ว่าต้องใส่น้ำเท่าไหร่ก็จะประมาณน่าจะประมาณสอง สอง สองลิตรครึ่ง ที่เห็นนี่ใส่คือใส่น้ำตาลนะคะ พี่แบมตัดน้ำตาลไป เพื่อที่จะให้เขาคายความเผ็ดนะคะ น้ำตาลกับเกลือ เกลือสองช้อน น้ำตาลห้าช้อน ต้มจนเขาเดือดค่ะ เดือด สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าต่ำกว่านั้นคือ คือเขาจะเผ็ด หรือไม่ที่ใครจะไม่ชอบเผ็ดเลยก็ต้มสองรอบ พี่แบมต้มรอบเดียวค่ะ พี่แบมชอบออกรสเผ็ดหน่อยๆ พี่แบมเคยทำต้มสองรอบแล้วมันไม่มีความเผ็ดมันไม่อร่อยค่ะสำหรับพี่แบม ต้มเสร็จแล้วก็มาล้างน้ำนะคะ เทไปในขณะที่เขาร้อนๆเลยค่ะ ล้างน้ำเย็นค่ะ ผ่านน้ำเย็นเลย ล้างจนใยของเขาอ่ะ ใยที่อยู่เกาะเปลือกของเขาออกให้ได้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จะมากได้ นี่ค่ะ เรามาล้างน้ำ บางคนเขาล้างจนนะคะ
โอ้ย ฮ้อนฮ้อน
บางเจ้าเขาก็จะล้างแบบทั้งต้มสองรอบ แล้วก็ล้างจน ยี่สิบสามสิบ น้ำ แต่พี่แบมล้างพอประมาณค่ะ ล้างเสร็จเราก็จะมาดูวิธีการผสมแป้งทอดกรอบค่ะ ว่าพี่แบมใช้อะไรบ้าง ใช้แป้งอะไร พี่แบมมีแค่แป้งโกกิค่ะ แล้วก็งา ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ของพี่แบมนี่ก็จะเหมือนทำขายเลยค่ะ ไม่ได้ยอนะคะ เรื่องจริงค่ะ เรื่องจริงสังเกตในภาพดูก็ได้ นี่เราก็ใช้แป้งโกกิค่ะ พี่แบมจะใช้แต่แป้งโกกินะคะ เพราะว่าพี่แบมเคยลองแล้ว อันนี้งาค่ะ ก็ตามใจชอบเหมือนกัน พี่แบมคิดว่ารู้สึกว่าน่าจะใช้แป้งน้อยไป ก็เติมชูรสไปหน่อยนึง ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ พี่แบมจะไม่ใส่เกลืออีกนะคะ เพราะว่าในแป้งโกกิของเขาจะมีความนัวอยู่แล้ว พี่แบมใส่รสดีไปหน่อยนึง กลัวมันเค็มค่ะ เพราะว่าแป้งทอดกรอบ เอ้ย พริกทอดกรอบพี่แบมชอบออกรสเผ็ดๆหวานๆเค็มๆนะคะ ก็ตามใจชอบเลยนะคะ เราก็คนแป้งผสมน้ำ คนแล้วก็มาดู แล้วก็พลิกลงดูก่อนว่ารู้สึกว่าอันนี้น่าจะน้ำจะเยอะไปค่ะ ก็ขออนุญาตใส่แป้งเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ ใส่แป้งไปเพิ่ม เราก็จะเอาพริกลง ถ้าเราไม่ใส่น้ำเนี่ย ทอดออกมาจะไม่สวยค่ะ ถ้าเราจะโรยแต่แป้ง ต้องใส่น้ำนะคะ อย่าลืมผสมน้ำก่อน แล้วค่อยพริกลง แล้วก็จะเทพริกทั้งหมด เห็นไหมคะ ใยสีแดงๆของเขาเนี่ย แสดงว่าพี่แบมล้างยังไม่ดี แต่ว่าก็แค่นี้ก็ทำกินเองเนาะ นี่แหละค่ะ เราก็คลุกคลุก เราก็ไม่ต้องทิ้งไว้นะคะ คลุกเสร็จเราไปทอดได้เลย ขอใส่แป้งไปอีกนิดนึงละค่ะ กะว่าแป้งไม่เยอะไปน้ำไม่เหลวไปนะคะ ก็จะไปทอดให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ในขณะที่เราทอดนี่ เราอย่าลืมคนบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะจับกันเป็นก้อน รอจนเขากรอบนะคะ ค่อยตักขึ้น ก็อย่าให้ไหม้นะคะ เดี๋ยวจะขมไปค่ะ ในขณะที่เราทอดเราอย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ เราใช้ไฟแรงเริ่มก่อนแล้วค่อยหรี่ลงให้มันไฟปานกลางค่ะ มีคนมายืนรอชิมแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แฟนพี่แบมแกชอบมากเลยค่ะ เพราะมันกรอบอร่อยค่ะ มันไม่เผ็ด สำหรับคนที่อยากกินพริกแต่ไม่แต่กินเผ็ดไม่ได้ค่ะ พริกทอดกรอบก็ตอบโจทย์ได้ดีนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะทอดอีกรอบ กระทะสุดท้าย พริกทอดกรอบของเราก็พร้อมเสิร์ฟ หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ